รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปทุมธานี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนกลไกการทำงานของเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.ที่เทศบาลเมืองปทุมธานี ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปทุมธานี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนกลไกการทำงานของเครือข่าย อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน จังหวัดปทุมธานี โดยได้รับเกียรติจากนายไพบูลย์ ชัยเกต นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญพิเศษ ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อม ประธานในพิธีพร้อมด้วยนางสาวกาญจนาจอกลอย วิทยากร นางสาวสุธารัตน์ประจวบโชค วิทยากร และประธานเครือข่าย อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านทั้ง 7 อำเภอ และสมาชิกใหม่ ส่วนภายในงาน นายไพบูลย์ชัยเกต นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญพิเศษ ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมประธานในพิธี กล่าวเปิดงานและให้รายละเอียดประวัติความเป็นมาของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปทุมธานี และแจ้งวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ส่วนด้านนางสาวกาญจนาจอกลอย นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการ และนางสาวจุฑารัตน์ผจวบโชค นักวิชาการสิ่งแวดล้อม ได้ให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมการประชุมสำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนกลไกการทำงานเพื่อส่งเสริมวัตถุประสงค์ของเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน จังหวัดปทุมธานี เสริมสร้างพลังงานเชิงบวก เพื่อขับเคลื่อนกลไกการทำงานในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดตัวกลไกการทำงานที่ให้กำลังใจ และกระตุ้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ การประชุมนี้เป็นโอกาสที่ชุมชนและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียต่างกันได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเสนอแนวทางการดำเนินงานที่เข้มงวด เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เกิดผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้ การพูดคุยและการสร้างความเข้าใจร่วมกัน ในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืน จะเป็นจุดศูนย์กลางของการประชุมนี้ หวังว่าผลการประชุมนี้จะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความเข้าใจและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพในชุมชน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เกิดผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้ในระยะยาวต่อไป
ไพบูลย์ชัยเกตครับเป็น ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปทุมธานีครับผมวันนี้เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการทำงานของเครือข่ายทสมนะครับ ก็คือเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านของจังหวัดปทุมธานีครับมีตัวแทนของ ทุกอำเภอครับทุกอำเภอแล้วก็มีคณะกรรมการระดับจังหวัดระดับอำเภอครับ ความรู้พื้นฐานนะครับตั้งแต่ในเรื่องของปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆ เพราะว่าทสมเราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาพื้นฐานของ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่กับเพื่อนๆบ้านนะครับ คาดหวังสูงอยู่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเครือข่ายทสมเราก็เป็นกำลังหลักในระดับพื้นฐานเลยในการช่วยแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะเรื่องน้ำเสียนะครับ หรือแม้แต่ทั้งเรื่องของ การลดปัญหาการ ของฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ ก็คิดว่าเครือข่ายทสม เป็นองค์กรนะครับที่มีความสำคัญในเรื่องของ การช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้าเราไม่มีเครือข่ายภาคประชาชนเราก็คงจะ ทำงานได้ลำบากนะครับแล้วก็เป็นเครือข่ายที่เป็นกำลังหลักว่าของพื้นที่เลยนะครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน